ครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของคำสั่ง else นะครับ else ก็อันนี้ก็จะคู่กับ if นะครับ คือมีถ้านะครับ ถ้านี้เป็นจริงก็ทำบางส่วนทำทำบางอย่างไปนะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขไม่จริงก็ทำในส่วนของ else นะครับ แต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึงกฎข้อหนึ่งนะของ Java นะครับ ก็คือว่า ตัวแปรนะครับ ที่เป็นแบบ local นะครับ ตัวแปรที่เป็น local นะครับ ก่อนที่จะใช้งานมันนะครับ ก่อนที่จะใช้งาน ต้องมีการกำหนดค่าก่อนนะครับ หรือเรียกว่า initialize นะครับ initialize มันก่อน คือถ้าไม่มีค่าเนี่ยอยู่ๆจะพิมพ์ไม่ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าผมเขียนโปรแกรมตรงนี้ครับ บอกว่า int i นะครับ เท่ากับไม่เขียนเท่ากับนะครับ int i เฉยๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็สั่งให้พิมพ์นะฮะ system dot out dot println นะครับ พิมพ์ค่า i มาดูนะครับ อันเนี้ย compiler มันจะบอกว่ามี error เกิดขึ้นนะครับ ที่ตรงนี้เพราะว่า i เนี่ยนะครับ มันยังไม่มีค่าเริ่มต้นนะครับ คือยังไม่มีไม่มีคนตั้งค่าให้มันว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเอาค่ามาพิมพ์ไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ดีนะครับ คือกฎทุกกฎเนี่ยนะครับ นี่ผมเขียนเป็นกฎไว้นะฮะกฎของ Java นะ เป็นกฎเนี้ยครับ ก็คือว่ากฎข้อนี้มีมีมีประโยชน์นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่า Java อนุญาตให้เราพิมพ์นะค่า i ออกไปนะครับ โดยที่ยังไม่ตั้งค่าให้กับตัวแปรเลยนะครับ ผลก็คือความมั่วถูกไหมครับ ก็คือว่า i มีค่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งจริงๆมันอาจจะมีวิธีการอีกแบบนึงคือว่าเราอาจจะบอกว่า i เนี่ยมีค่า default เป็นศูนย์ก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ Java เขาไม่ยอม เขาบอกว่าไม่มีค่า default ของตัวแปรที่เป็น local นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวแปรที่เป็น attribute เนี่ย ซึ่งถ้าเราเรียนต่อในเรื่องของ class ก็จะมีค่า default อยู่นะครับ เป็นศูนย์เป็น false อะไรพวกนั้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดตัวแปรที่ local นะครับ จะไม่ไม่มีค่า default นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนใช้งานเนี่ยต้อง initialize มันก่อน ต้องตั้งค่าให้มันก่อน ไม่งั้นถ้าเกิดไม่ตั้งค่าปุ๊บเนี่ย มันก็จะ error นะ ดึงค่ามาใช้เลยจะดึงไม่ได้ก็จะ error นะครับ หรือถ้าผมเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ ผมเขียนบอกว่าให้อะไรฮะ ให้ int นะครับ int n int n นะครับ เท่ากับ i นะครับ บวก สิบ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็ error เหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า i นะครับยังไม่มีค่าเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวแปร local ที่ไม่มีค่าเริ่มต้นตั้งค่ามาให้มันนะครับ ก็ก็เลย compile ไม่ผ่านนะครับ compile ไม่ผ่านก็รันไม่ได้นะครับเห็นนะครับ ก็อันนี้คือกฎที่พอพูดถึงก่อนนะแต่ก่อนจะพูดถึงคำสั่ง if else นะครับนะครับ ก็มาดูรูปแบบของคำสั่งนะครับคำสั่ง if นะครับ ก็จะมีเงื่อนไข เงื่อนไขตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นนิพจน์บูลีนนะฮะหรือ boolean expression ก็คืออะไรก็ได้นะที่มันคืนค่าเป็นบูลีนนะหรือเป็น true false นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เป็นการเปรียบเทียบนะที่เราเคยดูไปแล้วถูกไหม i น้อยกว่า สิบ จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็เป็นบูลีนนะครับ คืนค่าเป็น true false นะครับ หรือเรามีตัวแปรตัวหนึ่งนะฮะตัวชื่อ b อย่างเงี้ยนะครับ b ก็เป็นบูลีนก็คืนค่าเป็นบูลีนนะครับเป็น true false เหมือนกันนะครับนี่ตัวอย่างนะครับ b นี่ต้องประกาศเป็นบูลีนนะเช่นบอกว่า boolean นะฮะ boolean b เนี่ยนะครับเท่ากับ true อย่างนี้เป็นต้นนะครับ <coughs> ก็ก็ได้เหมือนกันก็เป็นถือว่าเป็น boolean expression เหมือนกันนะครับ ถัดไปนะครับก็จะมีส่วน สอง ส่วนนะส่วนแรกก็คือส่วนนี้นะครับโซนนี้สีเขียวๆตรงนี้จะทำงานเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับโซนที่เป็นสีแดงๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ เริ่มจากปีกกาเปิดปีกกาปิดตรงนี้ จะทำงานเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ มันก็มี if นะฮะแล้วก็มี else นะครับ else ก็คือส่วนของ else คือส่วนที่ทำงานเมื่อเงื่อนไขตรงนี้นะครับเป็นเท็จ ส่วน if ก็คือทำงานตรงนี้นะครับเมื่อเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงนะครับคราวนี้ก็ดูนะครับ ดูตัวอย่าง อันนี้ก็เดี๋ยวผมเปิดตามหนังสือเลยนะครับ อืม ตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าผมเขียนคลาสมาคลาสหนึ่งนะฮะคลาสชื่ออะไรบางอย่างนะฮะชื่ออันนี้ชื่อว่า if assign นะครับ แล้วก็มี main นะครับ มี public static void main นะผมเขียนย่อๆแล้วกันนะว่า main นะครับ แล้วก็มีตัวแปรตัวหนึ่งนะฮะเป็น local นะฮะ local variable นะฮะชื่อ price มีค่าเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นราคาหนังสือนะครับ แล้วก็ int นะครับ withdraw นะฮะคือบอกว่าอยากจะซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับ จะต้องไปเบิก เอ ที เอ็ม มาเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นกับเงื่อนไขนะครับ คือเราก็ดูว่าอ่าถ้าอะไรฮะ ถ้าราคานะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ให้ไป withdraw มานะครับ ไปถอนมา เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ คือถอนมาพอดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่นะฮะถ้าเงื่อนไขตรงนี้ไม่จริงนะ ก็คือราคามากกว่าร้อยนะฮะก็ไปที่ else นะครับ else ก็ withdraw เท่ากับ สองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดดูตามนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าอะไรครับ เห็นว่าเงื่อนไขนะครับ เป็นอันนี้เป็นเท็จถูกไหมครับเงื่อนไขเป็นเท็จ ก็จะทำในส่วนของ else นะครับ withdraw ก็เป็น สองร้อย นะครับ ถ้าผมสั่งปริ้นค่ามาดูนะ ค่า withdraw มาดูผลก็คือเป็นเลข สองร้อย นะครับ ก็คือก็เบิกให้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ครับก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเขียนคลาสมาคลาสหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า test นะครับ class test แล้วก็ในนี้ก็จะมี public static void main นะครับ ผมก็เขียนย่อๆว่า main นะครับ แล้วก็มีตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า i นะครับ มีค่าเป็นเป็น สิบ นะครับ เสร็จแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า n นะครับ ไม่ระบุค่านะครับ ผมก็มีเงื่อนไขอันหนึ่งครับ บอกว่าถ้า i นะครับ เท่ากับ สิบ ก็ให้ n เนี่ยนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ แล้วผมก็สั่ง system dot out dot println นะครับ ให้พิมพ์ค่าของ n มาดูนะครับ แล้วผมก็ถามว่าโปรแกรมนี้จะพิมพ์เลขอะไรออกมานะครับ ก็ลองไล่โปรแกรมดูนะครับคำสั่งแรกนะครับ i เท่ากับ สิบนะผมก็เขียนไปทดไว้นะ i เป็น สิบ นะครับ ต่อมาก็ n นะครับ ก็ตัวแปร n ก็ถูกสร้างขึ้นมา แต่ว่าเราก็ยังไม่ไม่เขียนค่าให้มัน เพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ค่านะครับ แล้วก็เช็คเงื่อนไขนะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขว่า i เป็น สิบ จริงไหมนะครับ อันนี้ก็จริงถูกไหมฮะ i เท่ากับ สิบ จริง จริงก็ทำในส่วนของตรงนี้ครับ ส่วนของ if นะครับ ก็ n เป็น ยี่สิบ นะตั้งค่าให้ n เป็น ยี่สิบ เสร็จแล้วก็พิมพ์ค่า n มาดูนะครับ เนื่องจาก n เป็น ยี่สิบ ก็พิมพ์ออกมาเป็น ยี่สิบ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะผลออกมาตามนี้นะครับ แต่ว่าความเป็นจริงก็คือว่าโปรแกรมนี้ มัน compile ไม่ผ่านนะครับ compile ไม่ผ่านก็ไม่มีผลออกมานะครับ ผลก็จะรันรันไม่ได้นะถ้า compile ไม่ได้ก็จะรันไม่ได้นะครับ ปัญหาเกิดขึ้นที่ตรงจุด นี้ครับ ก็คือว่า มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตามกฎที่พูดถึงไปในตอนต้นคลิปนี้นะครับ ก็คือว่า ตัวแปรที่เป็น local นะครับ ถ้ายังไม่กำหนดค่าให้มันเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะนำมาใช้งานได้นะครับ ไม่สามารถที่จะนำมาพิมพ์ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็เอ๊ะทำไมครับ ก็ในเมื่อเราก็ตั้งค่าไปแล้วถูกไหมว่า n เป็นเป็นยี่สิบนะครับทำไมถึงบอกว่า เราจะไม่ตั้งค่าให้ n นะครับ สาเหตุเพราะว่า compiler นะครับของ Java นะครับเขาไม่ตามไปเช็คเงื่อนไขนะว่าเงื่อนไขนี้เป็นจริงหรือเท็จนะครับ compiler จะไม่รู้นะครับ compiler ไม่ตามไปเช็คตรงนี้ว่าผลจริงหรือเท็จนะครับ โอเคนะครับ ถ้าผลเป็นจริงนะครับเงื่อนไขเป็นจริงตรงนี้นะครับ n มีค่าไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขียนให้จบนะ compiler ไม่เช็คนะครับ ถ้าผลตรงนี้เป็นเท็จล่ะนะครับ ถ้าก้อนนี้นะครับ เป็น false ล่ะนะครับ ถามว่า n เนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่าไหร่ นะครับ ก็ตอบว่าไม่รู้เพราะว่าอะไรครับ ถ้า n เป็นถ้าก้อนนี้เป็น false ปุ๊บ n ก็ ยังไม่ถูกตั้งค่านะครับ ซึ่งตามกฎของ Java คือบอกว่าตัวแปร local นะครับ ต้องถูกตั้งค่าก่อนใช้งาน อันนี้ก็จะ ผิดกฎแล้วนะครับ มันก็ error ครับตรงนี้นะครับ compile ไม่ผ่านนะครับ รันไม่ได้นะครับ ถามว่าจะแก้ error ได้ยังไงนะครับ วิธีแรกก็คืออะไรครับ อาจจะระบุให้ n เนี่ยมีค่าเริ่มต้นบอก n เป็นศูนย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้วิธีหนึ่งนะครับ หรือนะครับอาจจะบอกว่าให้ มี else ตรงนี้ครับ else นะครับ n เท่ากับศูนย์ก็ได้นะครับ อันนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือว่า เงื่อนไขนี้ไม่ว่าจะจริงหรือเท็จก็ตามนะครับ n ก็จะมีค่าเสมอ นะครับ ก็คือได้สองวิธีนะครับ วิธีสีส้มตรงนี้ข้างบนนี้นะฮะ n เท่ากับศูนย์หรือว่าใช้สีเขียวก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับถ้าเรามีโค้ดอย่างนี้นะครับ โค้ดที่บอกว่าใช้ if กับ else ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะตั้งค่าให้กับตัวแปร n นะครับ เรามีวิธีการเขียนที่ง่ายกว่านะครับ ก็คือผมเอาก้อนนี้มาเขียนใหม่นะครับ เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เอาก้อนก้อนนี้ครับ ก้อนที่เป็นสีชมพูตรงนี้นะครับ มาเขียนใหม่นะครับ เขียนว่า n นะครับ เท่ากับ i เท่ากับเท่ากับ สิบ นะครับ จริงไหมนะครับ เป็นเงื่อนไขนะครับ ถ้าใช่ก็เป็น ยี่สิบ นะ ถ้าไม่ใช่ก็เป็น ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบในการตั้งค่านะครับ คือที่เขียนยาวๆมานะครับ สี่ห้า บรรทัดตรงนี้นะครับ เราก็ยุบใหม่นะครับ ให้เหลือแค่บรรทัดเดียวนะครับ ก็คือเขียนว่า n เท่ากับนะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นเงื่อนไขนะครับ ในการตั้งค่านะครับ ว่าถ้า n เนี่ยนะครับ เป็น สิบ นะครับ จริงนะครับ ใน question mark นะครับ ถ้า n เป็น สิบ จริงก็ไม่โทษทีครับ ถ้า i เป็น สิบ นะครับ ก็จะให้ n นะครับ มีค่าเป็น ยี่สิบ นะครับ นี่คือกรณีที่เป็นจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าจริงเนี่ยนะครับ เป็น true ก็ n เป็น ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น false นะครับ เป็นเท็จนะครับ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จนะครับ ก็ n ก็จะกลายเป็น ศูนย์ นะครับ มันก็เขียนใหม่ได้ครับ ซึ่งควรจะเขียนนะครับ คือถ้าเขียนเป็นคำสั่ง if อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเดียวเพื่อที่จะตั้งค่าให้ตัวแปร n นะครับ ก็ควรจะเขียนใหม่เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขียนแบบนี้นะครับ มันสื่อนะครับ มันสื่อสารได้เข้าใจมากกว่าว่าเราใช้ตรงนี้นะครับ ใช้เงื่อนไขเนี่ยเพื่อกำหนดค่าให้กับตัวแปร n นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขียนในลักษณะของสี่เหลี่ยมสีชมพูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องไล่โปรแกรมนิดนึงนะว่าเงื่อนไขตรงนี้เราทำเพื่ออะไรนะครับท่านก็แนะนำนะครับว่าให้เขียนแบบด้านขวามือนะครับ ดีกว่านะครับ